วัสดีครับมาพบกันอีกครั้งครับไม่ได้หลังจากไม่ได้เจอกันมานานครับ ก็จะมีเสียงแทรกนิดนึงครับ เพราะว่าห้องผมเปิดทีวีครับ ผมจะมาเล่นเกมทำลายล้างโลกกันครับ มาเราจะมาเข้าสู่โหมดทำลายล้างโลกกันเลย ว้า นี่ เราก็จะมีของประมาณนี้ครับ เราจะเอาเป็น นี่ครับ อุกกาบาตครับ ยิงเข้าไปครับประเทศอะไรก็ไม่รู้ครับยิงเข้าไปให้หมดครับไม่สนใจครับ โอ้ถึงกับไม่ขยับเลยเหรอ ก็ ผมก็จะเอาอันนี้ครับ อันนี้เป็นโหมดป้องกันทั้งนั้นกันเลยครับ ทั้งนั้นเลยครับ โหมดป้องกันทั้งนั้นครับ ผมจะเอานี่ครับชนเข้าไปครับ เขาก็จะยิงครับยิงยิง อ้าวไหนอ่ะพระจันทร์น่ะเอา ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงชนกันแตกเลยครับ ก็ เอาเป็นอันนี้ครับ นี่ครับมันยิงหมดครับ นี่มันยิงไม่เหลือสักอันนึงครับ ยิงเข้าไป ต่อให้ยิงเท่าไหร่มันก็ไม่เหลือสักอันนึงครับ ผมจะมาดูว่าถ้าใช้ลูกบอลน่ะ มันจะขัดขวางหรือไม่โอ้ขัดด้วยครับ ขัดขวางครับ โอ้ มันก็ขัดขวางด้วย ลูกบอลมันก็ขัดขวางแล้วถ้าเป็นจรวดอ่ะ แล้วมันจะขัดขวางอ่ะขัดครับ ขวางไม่ชนครับ ไม่ชนโลกเพราะว่ามันคือตัวป้องกันโลกครับ มันจะทำ ถ้าไอ้พวกนั้นเข้ามาได้ ไอ้โลกของเราก็จะพังครับ ยิงเข้าไปมันจะพังเมื่อไหร่ครับ จะพังเมื่อไหร่ขนาด โอ้พังแล้วเฮ้ยมันพังครับปู ขนาดนี้มันยังยิงเลยครับ เราจะโปรยลูกกระสุนลงไปครับ ดูที่ว่ามันจะทำไหวไหม โอ้เจอกับฝูงคล้ายๆฝูงแมลงครับแต่ไม่ใช่ครับเฮ้ยไหวเหรอ ไหวครับไหวโอ้โหไหวไปได้ยังไง นี่ครับเจอแมลงไป2 ครั้งครับ นี่ครับโอ้ไม่ว่าไหวครับอย่างนี้ ตายแน่ๆครับโอ้ตาย ยังไงก็ไม่น่าไหวครับ โอ้ไป ยิงเลยยิงเลยครับโอ้โหยิงโอ้โห ยิงยังอะไรเลยครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับผมจะเอาอันนี้ยิงเข้าไป มันไม่ยิงครับมันเอาพุ่งเข้าไปครับ แล้วก็จะมีพวกนี้มาขัดขวางเอาไว้ครับ ไม่ยิงไอตัวนั้นได้ครับเพราะถ้ายิงไอตัวนั้นได้เมื่อไหร่ครับบอกเลยโลกเรา ถ้ายิงไอตัวนั้นได้เมื่อไหร่นะ บอกเลยนะว่าพวกมันไม่ยอมแน่ๆมันจะยิงเพิ่มอีกแน่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โดนโลกครับสรุป โดนครับโดน ยิงเหมือนกันครับ โอ้เข้าไป 4-5 อันครับ อย่าบอกเลยว่า โอ้ my god รับมือไว้ได้ครับ มีเสียงหน่อยนะครับ ก็มันรับได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ ผมจะเอานี้เข้าไปครับ ยิงครับยิงครับเมื่อไหร่ ครับโอ้แตกเหมือนกันครับ ผมจะสร้างอันนี้เยอะๆเลยครับ เพื่อมาป้องกันให้ ไอ้นี่ครับ UFO จัดการโลกโอ้ my god โดนทีเดียว เอาเครื่องบินไปเยอะๆโอ้โหเครื่องบินของเอเลี่ยนพุ่งเข้าไปแล้วครับ พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วแล้วก็มี อาวุธอัคคีปนาครับ ต่างๆโว้พุ่งเข้ามา โอ้แต่มันรับมือไหว โอ้ my god มันรับมือไหวได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ครับ อัคคีปนาวุธพุ่งเข้าไปครับ แล้วก็ใส่เครื่องบินเข้าไปเยอะๆครับ เครื่องบินเข้าไปเยอะๆครับ นี่ครับโว้เครื่องบินก็เยอะอยู่ เครื่องบินของพวกเอเลี่ยนครับ มันก็ยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับโอ้โหคือแบบ ยิงไม่ให้เหลือเลยนะเนี่ย ยิงแบบ โอ้โห ยิงแบบ โอ้โหจะเอาแบบ ให้พังให้หมดเลยมั้งครับเนี่ย อ้าวทำไมวางไม่ได้นะครับ
แน่เลยอยู่บนภูเขาอะ ไอ้นี่ขึ้นไปถึงแต่ว่า ขึ้นพาไปบนยอดไอ้
อ้าว
เขาใหญ่มาก
อะไรเนี่ย โอ้ ระเบิดกลางนี่ครับ
พุทธยคานะพี่
จะมาดูกันครับเลเวล 5 นี้ได้มากที่
บิณฑบาตไว้ คนอินเดียเยอะ
ครั้งเดียว
ตามพระ
ก็ประมาณ500ครั้ง500อันไหม
เขาถือศีลที่นั่นน่ะสวดมนต์ทำอะไร กินบาตรแบบกินแบบ เขาแบบกินฉันรวม
อ้าวอะไรวะเนี่ย
ตักใส่บาตรกินรวมกัน
โอ้เจ้าหมาครับโอ้
ของวางไว้แล้วเขาก็ใส่
นี่ฮิฮิหวัดดี เจ้าหมาครับจะทำอะไรอ่ะ
พระเหมือน
โอ้เจ้าหมาฟาดเข้าไปครับโอ้
เหมือน
โอ้เจ้าหมาเอาไม้ก็ไปฟาดเหรอ
ดำ เดินจงกรม พระเก่งศาสนา
เอาโหยิงแบบนี้พังดีครับ
ฮะ
ตู้มไหมตู้มไหมตู้มตู้มหนึ่ง อุ้ยมันยิงยากมากครับ
ติด
โอ้
พ่อมันนอน
แตกสองครับแตกพร้อม
พ่อมันจะต่อยเอา มันยังไม่หมดแล้วนะพี่ในกล่อง
อุกกาบาตพุ่งชนจะชนโลกครับ เพื่อมันอุกกาบาตพวกนี้จะทำให้โลกพังครับ
นอนแล้วก็เอาไอ้ขึ้นแดดเลย ที่ อยู่ตามข้างฝานะตามซอกฝานะพี่ ออกมา
โอ้
เอาไอ้ลูกเหม็นน่ะ
อันนี้ครับ นี่
ลูกเหม็นมาโรยโรย
เดิมครับเราจะใช้อันนี้แต่เราจะตั้งค่าครับ ให้ความเร็วของอุกกาบาตพวกนี้
ต้องเอาลูกเหม็น
พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงครับ
สาด
มามันก็ยังช้าอยู่ดีนะ ดูแล้ว มา
บ่อยๆยาว
เราจะเอา
ยาว
พระจันทร์เนี่ยแหละพุ่งเข้าไป
ที่นอนนะติดข้างฝาไม่ได้เลยติดข้างฝาแล้ว โทรมาทำไมอ่ะ ก็พ่อเปิดทีวีดังเอ้าเลยมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ้าวแล้วคราวนี้ จะทำยังไงครับ ว่าถ้าดวงจันทร์มาเยอะขนาดนี้ แล้วดวงจันทร์ดวงจริงอยู่ที่ไหนอ่ะ อย่าบอกนะหายอ่ะ ดวงจริงหายครับโอ้ เอาแล้วครับดวงจันทร์พวกนี้จะพุ่งชนโลกครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่ยอมเลยครับยิงจนแบบ รู้ว่ามันเข้าใกล้ขนาดไหนก็จะยิงครับ โอ้ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปโอ้ยวุดบู ระเบิดใกล้ๆครับโอ้ ถ้ามันโดนเข้าไปคือไอ้นี่ คนตายนะครับ นี่ครับใช้ของโกงไป2 ครั้ง ไม่น่าหรอกมั้ง มันจะยิงไหมครับไม่ยิงด้วย ไม่ยิงเหรอ ยิงเหมือนกันครับ มันจะยิงน้อยลงด้วยครับ นี่ ไปเยอะๆเลย ไปครับ เครื่องบิน รบของเอเลี่ยนครับ พุ่งเข้าไปโอ้เยอะมากครับ พุ่งเข้าไปโอ้ยแตกหมดแตกหมดแตกหมด แตกหมดโจรพวกนี้ครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ โดนอยู่ดีครับ โอ้กำลังจะโชว์พลังแล้ว นี่ครับโชว์ตรงกลางเมืองเลยครับ โชว์พลัง จูไหมครับ นั่นไงครับมาแล้วชาร์จก่อนแล้วยิงเข้าไปครับ ชาร์จก่อนแล้วยิง ตุ้ม เอาโอ้คนหายหายหมดทั้งโลกครับ โอ้หายหมดทั้งโลกครับ โอ้โห โอ้ดูเลยครับการระเบิดของเขา มัน โอ้โห คือแบบ ใหญ่มากการระเบิดของเขา แล้วไม่พอครับเราก็จะทำลาย พระอาทิตย์ด้วย ลายด้วยเลเซอร์นี้ไปก่อนแล้วกัน จะถึงวะเนี่ย ไม่ถึงหรอก มาครับ ผมจะใช้โอ้อันนี้โอ้อันใหม่ โอ้ ยิงมัน10 นัดต่อครั้งเดียวเลย โอ้โดนไหมน่ะ ไม่โดนพระอาทิตย์เหรอ เอาแล้วครับสาดมาแล้วครับโอ้ พลังสาดมาแล้ว โอ้ดูความสวยของมันเทียบ สวยมากสีน้ำเงิน สีส้มสีแดงสีส้มสีเหลือง สีเขียวด้วยนะ สีม่วงมีไหมสีม่วงมีนะ โอ้ ก็แค่นี้ สำหรับ การ เล่นเกม ทำลายโลกครับก็แค่นี้นะครับ บุยบุย